ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่อง Pulnwza เป็นทางการ ผู้ชี้นำทาง ดักดิส ผู้เริ่มต้น เอ็ม เค เอส Cola Potato Chips และเหล่าน้องๆวานิลา คุณบูมสนามแดง Dark Knight Gamer Dark ฮันเน่สิบสาม รชตชุ่มจิต ธรรมะดี เซนะชาแนล และ J Starbeck ก็ขอบคุณนะครับเหล่าน้อง supporter นะครับ แล้วก็คนที่มากด sub ช่องนะครับนะ สุด love นะครับ ก็เอ่อ intro สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Pulnwza กลับมากับช่วง Unbox นะครับนะเราก็อยู่กับบล็อกดีบล็อกเดิมบล็อกที่เรารักนะครับบล็อกการ์ด วี บี ที ศูนย์สาม ชุดที่สองนั่นเองนะครับนะก็นะครับนะวันนี้นะครับก็บล็อกนี้จะมีแค่สอง clan นะครับ เพราะว่าเอ่อการ์ดเสริมชุดนี้นะครับจะมีแค่ห้า clan เท่านั้นนะมันจะกลายเป็นบล็อกหนึ่งสามบล็อกหนึ่งสองนะครับ ซึ่งบล็อกนี้ก็มีโอราเคิลนะครับกับ เอ่อนุบะธรรมะนะครับหรือว่านินจางแล้วเนี่ยนินเจียกนะก็เรียกว่าเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับที่เสริมความเก่งให้โอราเคิลแบบว่าเก่งไปมากกว่าเดิมนะก็ทรมานกับคนที่เจอไงอืมนะครับส่วนนุบะก็ เอ่อ all new ครับ all brand new นะครับของใหม่หมดเลยนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนะว่าบล็อกนี้มันจะมีอะไรเจ๋งกันเชียววะฮะนะครับการ์ดโฆษณาเออแล้วก็การ์ดฟรุม แยกไว้ครับนะแล้วก็มาข้างหน้าเลยนะครับนะ อ่ะวันนี้มาดู skill นะครับนะ ตัวแรกครับนะ Scarlet Witch นะครับนะไม่ใช่ Marvel นะแต่ว่าเป็น แม่มด สีเลือดไง Scarlet นะแล้วก็โคโค่นะครับก็เป็นตัวจั่วนะครับนะแล้วก็ เปลี่ยนนะใส่ gift ได้นะครับนะก็ skill นะครับบอกว่าเมื่อทับเกรดสองนะครับ จั่วหนึ่งนะครับแล้วก็ text act ช่อง van นะครับ counter blast soul blast นะครับเกรดสามออกไปนะครับจั่วสองใบนะครับ เลือกทิ้งการ์ดที่ติดชื่อ Witch นะครับกี่ใบก็ได้นะครับแล้วก็ได้ protect ตามจำนวนที่ทิ้งไปนะครับก็คือทิ้งห้าใบที่ติดชื่อ Witch ก็ได้ gift protect ห้าใบนะครับ ซึ่งมันจะเล่นกับการ์ด combo คือการเล่นการ์ด protect ในมือเนาะยิ่งเยอะก็ยิ่งแรงนะครับนะทำให้อีกฝ่ายนี้เจ็บปวดรวดร้าวได้เลยนะครับนะไปต่อไปครับนะเป็นอีกสายนึงครับนะเป็นสายเป็นอากอนเมกัสนะครับก็คือ ห้าไดสุดโหดนั่นเองนะครับนะแล้วก็ผลของ trigger ที่ได้เนี่ยนะจาก trig ปกติเราได้ trig หมื่นใช่ป่ะอันนี้ trig หมื่นห้าไงโคตรเก่งนะครับนะถือว่าเจ็บมากนะ อันนี้จะมีผลแค่ตอนเราได้ trigger นะครับแต่ว่าตอน damage check เนี่ยก็จะไม่บวกหมื่นห้าเนาะจะบวกแค่หมื่นปกตินะครับนะจะเป็นแค่ขารุกนะครับส่วนขารับนี่ก็เจ็บหมื่นปกตินะเทคล่างนะครับ soul blast เกรดสามหนึ่งใบครับแล้วก็ทิ้งมือห้าใบเนาะแล้วก็ตัวเองอ่ะจะบวกสามได้นะครับแต่ว่าลด cost ทิ้งมือเนี่ยตามการ์ดติดชื่อ เมกัสนะครับในแถวหน้านะครับก็คือมันก็จะเป็นเอ่อ ตาม rear guard เนาะเพราะแทนที่จะเป็นทิ้งห้าใบเนาะก็จะทิ้งแค่สามใบนะครับก็เป็นตัวไม่ deck out ได้รุนแรงมากครับนะแล้วก็ ถ้าไม่มีถ้าเขาไม่มี พี จี นี่คือแบบบอกเลยว่าใบนี้ไดนี่คือหัวแตกนะขี้ๆแบบหัวแตกอะจริงๆนะต่อมาครับนะเป็นอีกตัวนะก็เอาไว้เล่นกับนี่เอาไว้เล่นกับโคโค่นะครับนะ คนนี้ก็มี skill นะบอกว่ามันสั่งตีนะโชว์ protect บนมือกี่ใบก็ได้นะครับแล้วก็แถวหน้าเนี่ยนะบอกว่าพันต่อหนึ่งใบนะครับโชว์ใบหนึ่งบวกห้าโชว์สองบวกหมื่นโชว์สามใบบวกหมื่นห้าโชว์สิบใบบวกห้าหมื่นไงโคตรเจ๋งโคตรเก่งนะแต่ก็ไม่ถึงหรอกจริงนะแล้วก็ text เมื่อตี hit van นะครับ counter blast จั่วด้วยนะ ต่อมาครับนะ เป็น อะไรเอ่ยเมื่อมันตีบวก สองพัน ตามการ์ดบนมือนะครับก็เป็นตัวคนไม่น่าใส่กันนะ เมกัสอีกตัวครับนะ มาตีเนาะถ้า van ติดชื่อเมกัสนะบวก ห้าพัน แล้วก็ถ้า van เป็นเกรดสามคู่แข่งห้ามเสพด้วยนะ ตัวนี้ครับนะ ถ้ามันถูก boost นะมันจะตีสิบเอ็ดไงแล้วก็เมื่อ boost ตี hit vanguard นะเอามือไปแปะ top ได้ไงโคตรเก่งโคตรเจ๋งนะ ต่อมาครับนะเป็นวิชเนาะใน turn เราเนาะถ้ามือสี่ใบหรือมากกว่าตัวเองจะยืนหมื่นเนาะแล้วก็ เมื่อเนี่ยที่ติดชื่อวิทเนี่ยไล่ทับนะ soul blast ได้จั่วเพิ่มนะครับก็เอาไว้เล่นกับโคโค่เนาะทำให้เราได้จั่วแบบสองใบเลยนะ ride สามทับสองนะเทคสามก็ได้จั่วเทคเกตสองก็ได้จั่วนะครับนะเก่งมากนะ อันนี้เป็นตัวเสริม Battle Sis นะครับซึ่งอนาคตนี้ถ้ามีสาย Battle Sis มาก็ตัวนี้อาจจะได้ใส่นะครับเพราะเป็นตัวหาเกรดสามเนาะบอกว่าเมื่อเทคเมื่อลงเนาะ soul blast หนึ่งใบเปิด top ห้าครับ หาเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือครับเอาขึ้นมือเนาะที่เหลือเอาสับ สับสี่ใบที่เหลือสับแค่สี่ใบนะแล้วก็ไปแปะใต้กองแบบสุ่มครับแล้วก็เต็มบวกห้าพันนะครับอืม คนนี้ครับนะบริโอเลตเมกัสนะครับก็ counter blast หนึ่ง rest rear guard ที่อยู่แถวเดียวกันกับยูนี้สองใบก็คือ rest แถวมันเองนั่นแหละนะจั่วหนึ่งใบครับ van บวกหมื่นเนาะ คนนี้บอกว่าเมื่อจั่วการ์ด counter blast หนึ่งนะเต็งบวกหมื่นแล้วก็ได้ skill boost นะครับนะก็เป็นเกรดสอง boost ได้นะครับ คนนี้เป็นสาวรับใช้เนาะ skill บอกเมื่อลงสนามครับ van rear ก็ได้นะ soul blast เปิดห้าครับ หาเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือครับนะแล้วก็เหลือสับกองก็คล้ายๆกันกับตัว นี่กับแบซิตคนนี้นะครับก็เรียกว่า skill นี้เอ่อ identical นะครับก็คือเหมือนกันเลยเป๊ะๆนะ ต่อมาครับคนนี้ครับบอกว่าเมื่อลง trigger zone เนาะถ้า van เป็นเกรดสามสูงกว่า soul blast หนึ่งหงาย dam คืนครับก็เป็นตัวคืนคอร์สนะครับแต่ว่าจริงๆผมไม่คิดว่าคนน่าใส่นะมันต้องได้ติดคนเนี้ย ต่อมาคนนี้ครับนะ เป็นวิชอีกใบนะครับบอกว่าตี hit van เนาะที่มัน boost นะถ้า boost แล้วตี hit เนี่ย counter blast หนึ่งเอาตัวเองเข้า soul ได้จั่วนะครับแล้วก็ใน soul เนาะถ้ามันเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าติดชีวิตนะครับลงสนามนะ soul blast หนึ่งเด้งตัวเองลงมาก็ทำให้รีไซเคิลตัวเองได้นะครับจากใน soul ก็ลงสนามเนาะคนนี้นะครับเทล่าเมกัสเรียกว่าเป็นตัวที่เก่งใช้ยาวยันจบภาคไม่ว่าจะเป็น standard หรือพรีเมียมนะครับก็เทคเมื่อลงเนาะถ้าเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งเอา trigger critical นะครับแปะ top ไปเลยนะคือการันตี trigger ได้ใบหนึ่งเลยนะครับ กรณีเรารู้ว่าเอ้ย top deck มันไม่ใช่มันไม่ใช่ trigger นะเราก็สามารถจั่ว normal เอา trigger แปะได้นะครับนะเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงเลยนะ การันตี trigger ได้นะครับนะแต่ได้แปะได้แค่คีนะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ตรงเนี้ยมันบอกแค่เป็น critical trigger นะครับเพราะฉะนั้นนะแปะ heal หรือ draw ไม่ได้นะครับนะ คนนี้ครับนะ เมื่อลงสนามครับ soul blast shield บวกหมื่นนะก็จะเป็นตัวการ์ดสองหมื่นเนาะเป็นตัวไว้การ์ดเลยนะครับ เป็นเมกัสอีกใบครับนะ counter blast หนึ่งเอาตัวเองเข้า soul ครับนะคนนี้เป็นเกรดศูนย์เนาะดูครับสองใบครับนะ เอาสองใบไปแปะครับเรียงไงก็ได้แล้วก็ได้จั่วหนึ่งนะครับเหมือน counter blast หนึ่งเอาเข้า soul แล้วก็ได้จั่วหนึ่งเนาะแต่ว่าเราดูเลือกได้ว่าจั่วสองใบบนเลือกใบไหนนะครับนะ ต่อมาครับนะหมดแล้วกับโอราเคิลนะครับก็ ก็จะมีของประมาณนี้เนาะก็ ของดูซับดูน้อยนะจริงๆมันมันมันทำให้โอราเคิลนี่เก่งมากๆเลยนะของแค่นี้คือแบบเก่งอะนะแล้วก็ตอนนี้มีแยกสายด้วยนะเป็นเมกัสกับวิชเนาะก็ทั้งสองสายก็น่าสนใจทั้งคู่นะครับนะก็ใครอยากแฟนมาใช้โอราเคิลนะก็ไปจัดเล่นทั้งสองสายนะครับนะเจ๋งมาก ต่อมาครับมาดูเราสัตว์นินจาน้องนุบาธามะนะครับนะ ก็เป็น trigger นะครับนะเป็น trigger นี่น้องฮิวน่ารักสุดนะครับนี่ โอเคครับเป็น วี อาร์ ของเรานะครับมากาสึสตรอมเนาะก็เป็นสายมากาสึนั่นเองนะครับนะเทคนะครับบอกว่าถ้าถูก van โจมตีเนาะ counter blast หนึ่งกิน rear เราสองใบครับนะ ตีไม่ฮิตเลยนะครับไม่ว่าเขาจะเป็น text ห้าม พี จี หรือเทคอะไรก็ตามนะครับเราขอแค่ blast หนึ่งกินสองครับกิน rear guard เราสองใบเนาะ พี จี ครับนะก็คือแบบ ไม่ฮิตครับนะก็คือตีไม่เข้าเลยนะตีแสนล้านร้อยล้านพันล้านก็ตีไม่เข้าครับนะ ถ้ามี rear กินนะ แล้วก็ text van นะครับ once per turn เนาะเมื่อ rear guard ของคุณถูกนำกลับขึ้นมือ ใน turn ของคุณนะครับนะก็คือเห็น rear เด้งปุ๊บนะ soul blast เกรดสามใบหนึ่งครับจั่วหนึ่งใบเนาะ call การ์ดบนมือสามใบบังคับนะว่าสามใบลงช่อง rear guard ครับแล้วก็ unit ที่ call เนี่ยจะบวกห้าพันเนาะก็คือเป็นการเล่นทำ wave ได้นะ protect ทำ wave เป็นไงเจ๋งป่ะ ต่อมาครับนะ เป็นเจ้าคองโกเนาะเป็นตัว break ride เก่าเนี่ยนะ text act ช่อง van นะครับนะ once per turn เนาะถ้าอีกฝ่ายมีมือสี่ใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งทิ้งมือหน่อยสิ blast เราเสียหนึ่ง blast เขาเสียหนึ่งมือเป็นไงเจ๋งว่ะเทคล่างครับนะบอกว่า เมื่อ rear guard ของเราถูกนำขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดนะครับคู่แข่งนะครับ ไม่สามารถเอาการ์ดที่เป็นเกรด เหมือนกันหรือเท่ากับนะครับ ตามการ์ดที่เอาถูกขึ้นมือ สมมุติว่าเราการ์ดเกรดศูนย์ขึ้นมืออย่างเงี้ยอีกฝ่ายก็ห้ามการ์ดเกรดศูนย์นะ เพราะไม่สามารถ call guardian นะครับอืม เจ๋งมากนะครับ จนจบ turn เลยนะก็คือแบบจบ turn เลยนะ เก่งมาก ต่อมาครับนะมังกรนินจาวอยมาสเตอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวที่แชร์พลังนะครับบอกเมื่อลงเนาะจนจบ turn นะคู่แข่งห้ามเสพนะ ลง ride van หรือว่า call rear มาเนี่ยนะครับอีกฝ่ายห้ามเสพเลยนะครับการันตีเลยแล้วก็จะไม่ใช่มันตีเนี่ย counter blast หนึ่งครับเอา rear guard ของเราเนี่ย หรือว่าของอีกฝ่ายก็ได้ครับขึ้นมือนะ ก็เป็นตัวเด้ง rear guard ขึ้นมือนะส่วนมากก็เอาไว้เด้ง rear ตัวเองเนาะแบบลงมาตีเด้งก็กด combo กับเจ้ามากาสึนะครับทำให้แบบทำ wave ต่อได้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับนะ อีกาอาร์ตโง่มากแต่โคตรเก่งนะครับเทค X ช่อง van rear นะครับไม่มี gift นะคนนี้ soul blast สามครับนะ soul สามใบนะ ทิ้งการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ก็ครับก็คือทิ้ง protect ก็ได้หรือว่าทิ้งการ์ดที่เป็น พี จี ที่เป็น Sentinel ก็ได้นะครับพิทักษ์เหมือนกันเนาะสองใบนะครับ ตัวเองบวกหมื่นห้านะครับแล้วก็ ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือมากกว่านะครับ นำ rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งกลับขึ้นมือนะครับถ้านำกลับขึ้นมือหนึ่งใบหรือมากกว่านะครับอีกฝ่ายเลือกทิ้งมือห้าใบนะครับ เป็นใบที่เรียกว่าเคาน์เตอร์นิวเนกต้าได้อย่างสมบูรณ์นะครับสมมุติ ผมกดเทคตัวนี้ ผมเด้งโทเค็น นิวเนกต้าไปปืบ ขึ้นมือก็จริงแต่ว่าเมื่อโทเค็นขึ้นมือมันก็จะหายไงและเขาก็ต้องบังคับทิ้งมือห้าใบเท่ากับเขาต้องทิ้งมือฟรีเลยนะครับนะถือว่าเป็นใบที่แก้เนวได้เจ็บมากๆเลยนะครับนะเป็นตัวที่เก่งนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง standard หรือพรีเมียมนะครับเป็นตัวที่โอ้สุดยอดเลยนะ ต่อมาครับนะมังกรนินจามากัสเกลนะครับก็เป็นตัวจั่วเนาะครอบ soul นะครับจั่วหนึ่งใบบวกพันเนาะเก่งกว่าเบอร์เซิร์กลอดของคางงิโร่เยอะเลยนะแล้วก็เทคล่างครับ ช่อง rear จะไม่ต้องตีครับเอาตัวเองเข้า soul เนาะดีด rear guard หนึ่งใบเราขึ้นมือนะครับนะก็ก็โอเคนะเป็นตัวที่เรียกว่าคว่ำ soul จั่วได้แล้วก็ เอาตัวเองเข้า soul เพิ่ม soul ได้นะแล้วก็เด้ง rear คืนได้ด้วยโคตรคุ้มนะ ต่อมาเป็นคองโกอีกตัวครับนะเมื่อลงสนามครับถ้า van เป็นนี่ถ้า van เป็นเอเจนี่นะคองโกเหมือนกันนะครับ ตัวเองจะบวก สามพัน ครับแล้วก็จากนั้น counter blast สองครับนำ rear guard ทั้งหมด ของคู่แข่งที่อยู่แถวเดียวกับมันนะครับขึ้นมือนะคู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตามจำนวนนี้ขึ้นนะครับทิ้งก็คือเหมือน retire อีกฝ่ายแหละแต่ว่าเสียงสองบาทนะครับก็อาจจะต้องระวังในการใช้นะครับก็ลองดูนะผมก็ไม่รู้กันว่ามันเล่นได้ไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับ ต่อมาคนนี้ครับนะ ถ้า turn นี้เห็น rear guard ขึ้นมือนะครับตัวเองบวกหกพันค้างนะครับนะ คนนี้ครับเมื่อตีครับทิ้งมือหนึ่งตัวเองบวกหมื่นห้านะครับนะก็เป็นตัวตียี่สิบสี่โคตรแรงนะ คนนี้ครับบอกว่าเมื่อลงเนาะจิ้มหนึ่งตัวนะครับบวก สามพัน แล้วก็ถ้าตัวที่จิ้มเนี่ยเป็นเกียร์สามนะครับได้ soul charge หนึ่งนะก็เป็นตัวเล่ง soul เนาะ แล้วก็จบไปที่มันตีครับ soul blast หนึ่งเด้งตัวเองขึ้นมือนะครับก็เป็นตัวทำให้ตัวเองได้ขึ้นมือได้นะก็จะ combo กับ เจ้า วี อาร์ ของเรานะครับนี่ที่เห็นการ์ดขึ้นมือเนาะคือ deck นี้มันจะแบบ ตีเด้งตีเด้งประมาณนี้นะครับ คนนี้เมื่อลงครับ ถ้ามี unit สามใบหรือมากกว่า counter blast ตัวเองบวกพันครับจากนั้นถ้ามี dam หงายหน้าหนึ่งใบหรือน้อยกว่า ได้ soul charge ครับนะก็เป็นตัวเพิ่ม soul เนาะ คนนี้ครับเมื่อลงเนาะถ้า van เป็นมากสึนะครับบวก สามพัน แล้วก็จะเป็นตีหรือ boost soul blast ทิ้งมือหนึ่งใบครับเด้ง rear เราทั้งหมดขึ้นมือนะครับก็เหมือนทิ้งมือหนึ่งแล้วก็เด้ง rear ทั้งเลนขึ้นมือนะครับเก่งมากคนนี้ครับตัว boost ชั้นดีนะเห็น rear เด้งบวก หกพัน ครั้งครับวานิลาเนาะชิวหมื่นห้า คนนี้เมื่อลงสนาม ถ้ามีสามใบมากกว่าทิ้งมือหนึ่งใบครับนะตัวเองบวก สามพัน แล้วก็ถ้า dam มีหนึ่งใบหรือต่ำกว่านะครับจั่วหงาย dam นะคุ้มมากเป็นตัวคืนคอร์สแล้วก็ได้จั่วด้วยนะเปลี่ยนมือด้วย คนนี้ตัวเบิ้ลพาวครับเมื่อลงสนามเนาะทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับเพิ่มพลัง unit เกรดสามนะครับสูงกว่าที่อยู่แถวหน้าเดียวอยู่ในนี้นะครับให้กลายเป็นสองเท่านะครับสมมติว่าเกรดสามมันยืนเท่าไหร่วะสมมติยืนสิบสองเนี้ยมันจะเป็นยี่สิบสี่นะครับนะแล้วก็ เมื่อจบการต่อสู้ที่มันตีหรือ boost นะครับ counter blast หนึ่งเอาตัวเองขึ้นมือเนาะอืม คนนี้ตัวทิ้งมือครับนะตัวเก่าแล้วตัวทิ้งมือเนี่ย เมื่อสนามครับนะทิ้งมือหนึ่งใบครับจั่วหนึ่งถ้า van เป็นคองโกเนาะ สามารถ soul blast หนึ่งได้ครับแล้วก็เลือก rear guard คู่แข่งเลือก rear ตัวเองขึ้นมือแล้วก็อีกฝ่ายทิ้งมือหนึ่งใบด้วยนะครับ พี จี นะแต่ว่าไม่ใช้นะน่าใช้เป็นดอ พี จี มีหรือเปล่าเอ่ยน่าจะมีอ่าเป็นดอ พี จี มีนะครับแล้วก็เป็น trigger อีกใบนี้ คนนี้ครับนะเมื่อลงสนามช่อง van หรือ rear ก็ได้ครับจิ้มอยู่หนึ่งตัวนะครับ ปรับพลังและ shield ให้มันเท่ากันครับนะก็เป็นตัวก๊อปทั้งพลังทั้ง shield เนาะคือ shield มันศูนย์ พลังโจมตีมันสี่พันแต่มันก๊อปได้นะครับเอาไว้เล่นกับตัวไอ้เจ้าเบิร์นพาวนี่ทำให้เราก๊อปก๊อปพลังได้นะครับสุดท้ายครับเป็นตัวเริ่ม ride จั่วเนาะแล้วก็เป็น gift มี force มี Accel แล้วก็มี Protect นะครับก็อืม ก็เอ่อ Protect อ้าว Protect ชนกันอีกแล้วนะก็ไม่เป็นไรนะครับนะไม่เป็นไรเนาะคลิปนี้อาจจะอธิบาย skill ยาวนะครับเพราะว่าไม่ทำคลิป spoil ของนุบะไปนะครับก็ขออภัยทีครับนะก็เลยมาอ่าน skill ตรงนี้ให้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวทำ timestamp ไว้เนาะเอาไว้กด skip นะ อ่ะทีนี้เรามาดูสุ่มหลังกล่องกันบ้างดีกว่านะครับนะ ผมตั้งใบแรกไว้นะครับโอเคมา เราจะมาดูทั้งสี่ใบทีเดียวเลยนะครับ ก็โอเคนะบล็อกนี้ผมว่านุบะนี่ก็เป็นอีก clan หนึ่งที่น่าจับตามองครับเพราะอนาคตนี่ก็ แรงใช้ย่อยนะไปเล่นไปมันเป็น clan ที่แบบว่าดูเป็นลูกเมียน้อยนะแต่จริงๆอนาคตก็เป็น clan ที่ค่อนข้างแกร่งในระดับหนึ่งเลยนะครับนะ ซึ่งในตอนนี้อาจจะเล่นยากหรืออาจจะเล่นช้าเพราะว่ามากัสเซอร์สตอมเนี่ยนะมันต้องขอ soul blast เกรดสามใน soul เนาะซึ่งถ้าไม่ดวงดี soul charge ได้แล้วก็เล่นได้ รายแรกเลยนะครับก็ มันก็จะช้าไงนะแต่ว่าโอเวอร์ก็ผมว่ามันเป็น deck อีก deck หนึ่งที่ถ้าเล่นดีๆเนี่ยมันจะเป็น deck ที่เก่งมากเลยนะจริงๆนะครับเป็น deck ที่เก่งมากเลยถ้าเลือกถ้าเล่นดีๆนะอืม ผมแยกนี้ดีกว่านะครับ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้โฆษณาโทษทีมึนครับมึน ขอบัตเบ็ดปั๊มทองสักใบได้ปะ เพื่อแบบว่าความแบบ ความความแบบว่าขิงชาวบ้านนะว่าแบบอู้อู้อู้ได้กิฟบัตเตอร์เบดปั๊มทองนะแล้วก็นูนด้วยเป็นไง หล่อเท่แล้วก็เจ๋งสุดๆไปเลยนะ ไม่ได้เหรอ ขอสักใบแล้วจะตั้งใจเรียนนะ เรียนจบแล้วก็เถอะนะแต่ก็จะตั้งใจเรียนนะครับไม่ใช่ อ่านะครับอ่าไปต่อไปต่อแยกนี้เลยไม่ ถือว่าแยกง่ายนะทำมาสองแคนก็โอเคนะโอเคนะ บอกนี้ที่ต้องแยกเนี่ยเพราะว่ามันคิดว่าโอราเคิลน่าจะเยอะสุดนะครับแล้วก็เป็นนุบะเนาะเป็นทั้งเซตเลยนะครับเป็นทั้งแบบว่าไม่ต้องซื้อทีดีเนาะบล็อกเดียวสี่บล็อกเล่นได้เลยครับนุบะ full clan เลยตอนนี้นะครับนะใครสนใจซื้อก็นะไปหาตามร้านการ์ดเลยนะครับผมไม่ขายครับผมจะเล่นครับนุบะนะ <laughs> หาคอนเทนต์เพิ่มนะครับ ก็ต้องหา deck เพิ่มไงนะ standard นี่แบบว่าขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับ อ่ะ โอเคปุ๊บ อืมไว้นี่นะครับ แล้วก็อืม โอเคอ่ะผมทำการแยกเรียบร้อยครับอ่ะ เรามาลุ้น เรามาลุ้นสุ่มหลังกล่องกันดีกว่านะครับอ่ะใบแรกนะครับ ขอจับเพื่อความ ไม่รู้สึกครับ คิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ ฟอยล์ธรรมดานะแวบ อ่าเป็นไอชินโกนะครับนะเป็นเวิร์กชินโกนะครับ ก็ สีค่อนข้างสวยครับนะสีค่อนข้างสว่างนะด้วยความที่มันสีเขียวด้วยนะครับ มันเป็นสีสว่างเนาะก็เลยคิดว่า สวยดีนะครับ ฟอยล์ก็ใช้ได้นะครับ สีก็ไม่เพี้ยนนะครับ โอเคนะครับ ใบต่อไปครับ อืม โอ้ชินโกอีกแล้วนะ double ชินโกไงโอ้ย triple เลยไหมมาอีกใบไหมใบที่สามอะไรเงี้ยเฮิร์บ protect โอ้ protect ยับเลยครับ คือบล็อกนี้มันมีแต่ clan protect ไง มันจะให้ protect มันก็ไม่แปลกแล้วผมว่านะ แต่ไม่ได้เจมิสกิเลยอะ ใบสุดท้ายครับนะ ของดีไม่เอ่ยเออโอ้เป็น Scarlet Witch Coco Original Rare นะครับนะ ก็ แบ่งไปเนาะ นะครับ ก็แบ่งครึ่งๆนะ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ยังไม่ได้ Buster Blade Gift Force ปั๊มทองนะ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ถือว่าเปิดให้รู้กันนะครับ โอเค ก็จบเท่านี้กว่านะครับ กับคลิป Unbox การ์ดชุด วี บี ศูนย์ สาม นะครับนะ ก็ชอบลืมกดไลค์นะครับ กด sub ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ น้องๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนช่องนะครับ ทั้ง Subscriber แล้วก็ทั้ง Member ของช่องนะครับนะ ก็ตามที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆระดับวานิลานะครับระดับผู้เริ่มต้นหรือว่าผู้ชี้นำทางนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับนะ นะเป็น บุคคลสำคัญเลยนะครับในช่องที่ทำให้ทุกวันนี้นี่แบบว่ามีกำลังใจในการทำมันนะนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับนะโอเค จบคลิปนี้ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับ ไปก่อนละ บ๊ายบาย